สวัสดีครับเชฟกอล์ฟเชฟบ้านๆครับวันนี้ก็จะพามาทำเมนูกุ้งชุบแป้งทอดครับไปดูวิธีทำกันเลยครับ แล้วก็จะเป็นแป้งทอดกรอบนะครับ สามสี่ช้อนพูนๆเลยครับ แล้วก็จะเป็นใส่รสดีนะครับ อันนี้เราทำแป้งก่อนนะครับ ใส่น้ำเติมน้ำลงไปนะครับ ให้แป้งได้ลักษณะนี้นะครับ นี่ กุ้งครับใส่ลงไปเลย ใส่น้ำมันครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับอย่าร้อนมากนะครับ ร้อนพอดี ก็ได้จะได้ใกล้จะได้แล้วนะครับสีสวยมาก ตอนนี้กุ้งก็เหลืองกรอบแล้วครับได้แล้วครับใส่สีสวยมากครับ ใส่จานครับผมทีนี้ สีสวยน่าทานมากครับ